โป้แทนพี่เล็ก
อ๋อนี่เขาให้เราอยู่ฝั่งวิ่งขึ้นเนินนี่หว่า
แล้วก็ไผ่
ใช่ใช่
เรียกความฟิตจัด
โอ้โห
ไผ่แทนเต็นท์เหรอ
วิ่งขึ้นเขา
เออใช่ใช่มันเอียงขึ้นทางโน้นเนาะ
ใช่
หรือว่าตากูเบี้ยวอ่ะ
ถ้าเป็นกินฟิวได้หลาย
เขางงเสื้อคน
ใช่ใช่
มันงงอ่ะ มันเกือบเหมือน
ไผ่กับเต็นท์
สั้นนิด
อันนี้มันไม่ใช่สนามมาตรฐานหรอกเหรอสนามมาตรฐาน
ไม่มา
ซ้อม
มันเป็นแค่สนามซ้อม
ไอคิมแทนไอเปาก็ได้
ครับ
มี100กับ110
ไอ้พี่เปาอยู่ฝั่ง
โจ๊กพอกลับมาใส่แล้วมันบีบอ่ะโจ๊ก
บีบ
บีบข้างอ่ะ
กูจัดแล้วกูที่
จันไผ่เอาเชือกออกให้หมดเลยแล้วก็รัดที่ข้ออย่างเดียวพอสบาย
ลองมาแล้วกูไปลองมาแล้ว
มันปวดเหรอพี่
มันบีบข้าง
ข้างโล่ง ดีจัดเลย
ดีจัด
ไม่คิดว่ามันจะ
แต่ว่าใส่ไป2แมตช์แรกยังไม่ค่อย
แต่ตอนแรกเรียก270มาเฮีย
อ๋อที่พี่ซื้อมาตอนที่มันลดป่ะ2,000เหลือ2,000กว่าบาท
จันไผ่ไม่ต้องรัดช่วงหน้าเลยนะเอาแค่ตรงนี้พอ ข้างหน้านี้ไม่ต้องรัดเลย
แล้ว
ผมก็ปล่อยนี่ไงผมปล่อย
พี่ประคองไว้ประคองไว้
นี่ไงผมไม่ได้รัดเลยผมแค่รัดตรงนี้เดียว
เยี่ยม
ดึงหมดเลย
เพราะว่าข้างหน้าน่ะมันทำให้พอดีเท้าอยู่แล้วถ้าเราไปรัดเราเจ็บเท้า
ไผ่กับเต็นท์เหรอโจ๊กกับพี่เล็ก
ได้พี่
โจ๊กกับใครนะพี่เล็กเหรอพี่เล็กอยู่ตรงไหนพี่เล็กเล่นหน้า
กลางกลางแล้วเดี๋ยว
โปก็เล่นกลาง
ไม่แล้วเดี๋ยวพอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูสั่งผิดใช่ป่ะ ต้อง ไม่ต้องโป้กับพี่เล็กแล้วก็ให้บอลมาเล่นกลางรุกก็ได้มั้งแล้วโป้เล่นปีก
อ๋อนู่นไง คนปีกขวาเขาว่าเร็ว รองเท้าเหลือง
คนผมอ่ะได้แล้วคนเดียวแหละคนนั้นแหละ ใช่คนนั้น
ผมงงที่เสื้อขาวมากเลยบางทีนึกว่าทีมตัวเอง
เยี่ยมพี่ตีตามพี่ตี
บางทางพอบางทางพอเฮ้ยบางทางพอ เฮ้ยประคองหน่อยประคองหน่อย
จานครับ
อุ้ย
เสื้อขาว
ครับ
มันไม่มีอ่ะดิ มันมีเสื้อแดง
ข้างในเขาสี
ข้างในเขาสีแดง
ข้างในเขาสีอะไร
นมข้างในสีอะไรเอ่ย เนาะข้างในสีอะไรข้างในเราสีอะไร
เหมือนกัน
เขาตาละเขาลาย
เอาเสื้อแดงเราให้เขา
แล้วมันก็จะ
ได้อยู่นะ เพราะว่ามองไปแล้วนึกว่าทีมตัวเอง
เยี่ยมพี่ตี
สวยครับ สวยครับ
สวยพี่เล็ก
สุดครับแต่หนึ่งจังหวะเปิด
เปิดพี่
ระยะ
ลุด
ตาม
ยิงซ้าย
สวย
ไม่เล็ก
คนนี้เขาวิ่งเหมือนพี่ซีเลยว่ะ นั่นน่ะคนนั้นน่ะเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมนั่นน่ะพี่เสื้อแดงคนนั้นน่ะเหมือนไหมเหมือน
เก็บแรงเก็บแรง ที่เหมือนกันเลย
วิ่งเหมือนพี่ซีเลย
จ๊อบสวนลุม
สีนี่แมทไม่ใหญ่ไม่มาไม่ค่อยมานี่หว่าเลย
นี่เชื่อมบอลหน่อยพี่
ไปทางบอลดาราซะแล้ว
ไอ้ก้าวกูพอแล้วเหรอไอ้ก้าน่ะ
ดูดิรอพุ่ง
คืนก๊อฟคืน
คืนครับคืนพี่ปอนคืนพี่ปอน
ไม่ได้แล้ว
ได้ดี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 
เต็มแนว
เป็นหลอก
นั่นไผ่ลองผ่อนดูดิ
เฮ้ยสวย
มันไม่ล้ำ
ล้ำนะ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับ
แบ็คซ้ายด้วย
วิ่งขึ้นไปนะ ไม่ใช่ว่าไปรอ
โอ้โหวิ่งทะลุลายเลยนะเมื่อกี้
ไม่มี VR ก็อย่างนี้ละ
นินเหรอนิน
ไอ้โป้คนนัดชวนกินเหล้าไม่มีใครมาเลยดิทั้งพี่ดีทั้งไอ้ก๊อฟ
นัดดิบดีพี่ก๊อฟ
เยี่ยมโก้ ดีมากน้อง
ไม่ใช่โกโก้นะหน้าแล้วอ่ะ
รุ่นนี้ใช้ได้นะและลูกนี้ดีนะ
จานครับ10 นาทีแล้วบอกจานได้
ได้ครับได้ครับ
ไอ้โก้มันไปเล่นแวร์บู
ใครนะ
ไอ้โก้ไปเล่นแวร์บู
อ๋อ
ย้ายสังกัดอ่ะ
ย้ายสังกัดเลย เราไม่ส่งไอ้แค่อินซีเขามีเกือบ40 คนนะ
บอกแล้ว
รู้งี้เรารวมกับอินจูรี่ดีกว่า
อินจูรี่ก็มีแค่ประมาณ6ตัว เสาร์อาทิตย์อ่ะ
กักกันไปกักกันมาเรียบร้อยไม่ได้ส่งทั้งคู่ เจอตาจ๊อบพูดกักอีกเรียบร้อย
เราต้องชื่ออะไรพี่ HOL X Injury
เฮจูรี่
House of Injury
เอาออฟอินจูรี่เอ้ยมีแต่คนเจ็บ มีแต่คนเจ็บ
เยี่ยมโก้นะน่าเอา
อย่าชมอย่าชม
ตายแล้ว
เนี่ยไปเก็บบอลทีแม่งเจ็บ
เอาออฟอินจูรี่
เฮาจูรี่
เอาออฟอินจูรี่ไอ้โคตรฮา ไปเจอใครใครก็ฮาเอาออฟอินจูรี่ ทีมที่รวมนักเตะที่เจ็บไว้ในทีม ทีมที่รวมเหล่าบรรดานักเตะที่เจ็บไว้ในทีม
หลังเข้าไปบอลว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเล่นยาก
ไม่เป็นไร ทีนี้แม่งไป
เยี่ยม
ไปเหมือนพี่โรดเลยว่ะไปเหมือนพี่โรดเลยว่ะ พี่โรดทีมอะไรนะใน บล็อกอะ
แต่ว่าได้แบบแกมายืนโบอลเราแบบน่าจะสบาย
แต่ถ้าเจอเกม
ก็โฮอย่างเดียว
นะ
ก็คือม้วน
แกก็เหมือนพี่เต้นแหละ พี่เต้น โอ้โหเปิดบอลแม่ง
โอ้โหแล้วดูโกเขาดิโอ้โห
อย่าง
เกินโดนบอลโดนมือมันนะบอลน่ะ เอาดิ
ได้ได้ยิงยิง
ไอ้ยา
ดูดิ
ใครวะน่ะ
นี่ต้องคนนี้
ไอ้ก้านี่ไอ้ก้านี่
เกมหนึ่งแม่งโดนบอล5 ครั้งอ่ะ
ทุกการบุกไอ้ปอนต้องมีโดนบอลนะ
แบบฮาเลนไง
ไอ้ก๊อฟก็บอกช้าช้า
โดนบอลทีก็ต้องมี
เออ
ไอ้เหี้ยคือมันจังหวะเราแทงได้อ่ะไอ้
ประตู
พี่
เหี้ยมึงไม่ต้องไอ้นี่ก็ไม่ต้องฟังมันก็ได้
พี่หาว่าผมบ่นแล้วผมเรียก
มึงไม่ต้องฟังมันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมฟังแล้วมันหลอนอะเหมือน
ผม
มึงไม่ต้องฟังมันก็ได้
เวลาไปเล่นอินซีแล้วเจอเซนเรียกบอลตั้งแต่บอลยังไม่ถึงอะ เซนจะชอบเรียกบอลอยู่ตรงกลางใช่ป่ะแล้วบอลแม่งสมมติบอลลอยมา
อ๋อ
เราเล่นแล้วหล่อนเอง
พี่ไผ่พี่ไผ่
อ่า
จะกลายเป็น
ไอ้บอลยังไม่ถึงกูเลยแล้วแบบ
มุมมองเรามันแคบไงจะแคบไปเลย
เออ
เหมือนไอ้เหี้ยเปาเรียกอ่ะมึงดูเวลาไอ้เปาเรียกอ่ะไอ้เหี้ยเปายังไม่เติมขึ้นมานะแต่เขาเรียกบอลไว้ก่อน
นี่ไงที่ อุดรพิษอะเกมที่กูด่าน่ะ
เออนั่นแหละ
กูยังไม่ทันได้บอลเลยแม่งเรียกกูด่าเลย
ออกกลุ่มไปแล้ว
จริงถามพิมพ์ดูนี่ด่าเลย
ดีเขาเรียกผมหลายรอบมากอะแต่ผมเงียบเงียบหมดเลยอะตอนไปเรียกพี่โจ๊ก
เออ เออ
เดินเดิน
โจ๊กด่า
ทีม
เดินเดินเดิน
แทน
เขาแจกเสื้อฟรีเหรอ
เออ
เปล่า
ด่าเลย
วิ่งส่งไปเอาเสื้อ
เรียกอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าซื้อผมซื้อ 750ได้สามตัว
คนยังไม่ได้บอลเลยจะเรียก
ปล่อยเลี้ยงไป
เนี่ยเดี๋ยวผมไปเตะต่อ
เยี่ยม
น่าเป็น
สุดยอดแม็กควาย
ปล่อยเลี้ยงไปเลย
เฮ้ยเข้าบอลกันหน่อย
เยี่ยม
ใช้ปั๊บเลย
ตรงมิงตรง
สี่แม่งหละหลวมว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปโชว์ช็อตโชว์พี่ซีบอกเลยช็อตเนี้ย
แรกๆก็ไม่อยากเอาชนะไอ้หลังเริ่มเอาชนะแล้ว
สวย
มันยังแค่ลูกเดียวไง
เยี่ยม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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นี่รองเท้าไอ้เป่าปะ ไม่เป่าใส่รองเท้าอะไร
น่าจะซื้อ แกก็มีไนกี้คู่สีขาวอ่ะ
มีเหรอ แคปโป้เหรอ โปแบบแต่ว่ามันไปซ่อมมาแล้วเหรอ บอกรู้เชียว
โบออกอย่างนี้นะ
แกใส่ทั้งไม่ท่อทั้งไม่ขาดเลย
ระวัง
โบออกมาอย่างนี้ยิงดีๆนะ โอ้โหเข้าเลย สนามมันสั้นเลยนะ
บอกให้หลัง
ปิงนี่ใครเล่นหน้าอยู่ตอนนี้เห็นใครเล่นหน้าเลย
ดีไง
พี่พีทไงพี่พีท
ปิงขึ้นสนามเข้าได้เลยนะเพราะโบ สั้น ออกมาอย่างเงี้ย
เขาประตูเขาออกมาเร็วอ่ะ
นี่เจอนาวิน
มันต้องตรง
ถ้ายิงไกลอ่ะเพราะตัวเล็กด้วย
มันต้องตรงเท้าพอดีอ่ะ
นี่เจอนาวิน
กลับไปดีสนามสั้น
แต่จริงๆเรายิงไกลได้นะ
ตัวเล็กไง
วันนี้
ทำไมชุดนี้เขาเล่นไม่โหด
เล็ก สวย
เยี่ยม
ประตูเขาอ่านดีอ่าน
โกเขาไอ้นี่ว่ะ
เขาอ่านดี
โกเขาแบบว่า
ขาดีด้วย
จะติดโกเขาจะติดประมาณ ก็คือเขายอมอ่ะ
ปล่อยเลี้ยงไปเลยงั้น
เกมนี้ฟอร์มเราไม่ดี
ใช่พอนี้เรา มีก๊อตแล้วแบบนี้
เดือดอ่ะเล่นเดือด เล่นแล้วกดดัน
เยี่ยมโก้
แล้วพี่ก๊อฟ
ดีขึ้นนะปล่อยยืมไป
เป็นสองฝั่งแล้ว
แล้วพี่ก๊อฟแกกดจอยอ่ะแล้วเราแบบ จะด่าก็ไม่กล้าด่า
พี่ก๊อตแกเหนื่อย
แกกดจอย
มันช้าไงมันต้องเล่น
ถ้าจะหวังวันทูอ่ะ
มึงไม่ต้องเล่น
แล้วประเด็นคือผมมาวิ่งฉีกไปแล้วอ่ะ
สมัยปีหนึ่งอ่ะปี8อ่ะผมทะเลาะกับเขายับอ่ะ
หวังวันทูไม่ได้
ไม่ถูกกันนะเนี่ย
ผมจะส่งบอลให้เขาเขาบอกไม่เอาน้องน้องคือหลังไป
คือ โก้มันไปข้างหน้ามันไวอะเกมมันไว
แล้วแกกดจอยทำไมอะเราเล่น
สมัยปีหนึ่งอ่ะผมด่ายับเลย
ชิวๆจะมากดจอยทำไม
อยู่ทีมเดียวกับแก ชิงไงโจ๊กอ่ะกูจำได้เลย
อ๋อ ตอนนั้นกูก็ไม่รู้จักใครเหี้ย กูเล่นอย่างเดียวเลยโดนพี่ตุ้มไอพี่อะไรนะจานอะไรนะ ที่ตัวล่ำๆอ่ะ G8 อ่ะที่ชอบที่ไปมึงไปงานแต่งแล้วจะต่อยมึงอ่ะ
พี่ก้องอ่ะ
เออพี่ก้องเหี้ยเตะขากูเขียวเลย
โหดชิบหาย กูเพิ่งไปงานแกเปิดร้าน
สวยยิงเองแม่งเลยพี่
เดอะแหวก
อุ้ยฟาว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 
แต่เขา ยืน
ดังล็อกเลย
ไปโป๊ะ
ไหวไหม ไหวไหม ผมทำให้คนเลย
ดังล็อกเลยดังล็อก แข่งดีกว่ามั้งไม่ต้องน้ำเยอะ
ไม่หักก็พอแล้ว
เมื่อกี้ต้องแทงนะตรงนี้
เสียงโคตรดัง
แกเจ็บ
สลับแข้งก็ น่าจะเจ็บนะ
ต้องแทงเลยนะ
เสียงดังฟังชัด
งั้นเราทำงานเจ็บ
แทงไม่ได้ว่าเป็นผมก็คิดว่าไอ้ตัวนี้ฝั่งเราเมื่อกี้
ใช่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 
สีคล้ายใช่ไหม
พี่เอาเสื้อเราให้เขาใส่หน่อย ดีนะ เสื้อเขาใส่
ยืนอยู่หน้าผมผมก็ไม่ปิดด้วย
สีมันคล้ายไปนะ
อ๋อนู่นเขาเอาให้ละ
ใส่สีแดง
เพื่อนเขาก็จำ
วอลเลย์บอลใช่ไหมอะไรน่าจะตัวอะไรนะ
พี่ปิงไม่ต้องเอาพี่
วอลเลย์บอลเป็นตัวสี
ลิโบโลลิโบโล มีไหม
นั่นน่ะ
ที่ใช้
มีไหมครับ
นี่
เขาคนข้าง
ใครยิงอ่ะ เป็นแหละ สวยครับสวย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 
ขวาขวา แขนก่อนแขนก่อน
มาได้บอล
กลับด้าน
ทำอะไรอยู่ไหนนะ
ใส่กลับด้านเลย โดนนี่แหละ
เปลี่ยนเลยไหม
เดี๋ยว
รอเปิดมือก่อน
เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะ เล็กเมื่อกี้ใครมาวะไอ้คิม
พี่ตีไปเล่นทางซ้ายเลย
เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยน
มึงไม่ถนัด
เขา25 นาทีสี่คอ
ได้ เขาไม่เอาบอลจากบุกอ่ะ เขาจะคืนค่อยๆบุกทีหลังอย่างเดียว
โอเค
ไอ้โจ๊กยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยรอก่อน
อะไรนะ
ยังไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ไม่ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนใครมึงรอก่อน
พี่เล็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่เล็กให้โป้
อ๋อโอเค
ให้โป้
เปลี่ยนตัวเลยไหมอ่ะเชิญครับ
เปล่า
เป้า
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เป้า
เต้นพี่เต้น
พีท
พี่เป้า
เต้น เต้น
พี่เป้า พี่เป้า
ออกเลยเหรอ
พี่เป้า
ไอ้นี่เล่นตอนนี้ ให้ก๊อตมาเล่นอ่ะ
จังหวะนั้นต้องเจ็บลูก เพราะว่าปลายเท้าแล้วใช่ไหม เต็มเลยฮะ
ไป
ทำไมกำแพงน้อยจังวะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เร็วกว่าเยอะ สอง
ล้ำนะไอ้คิมล้ำ โอ้ยตรง เอาขึ้นเนาะ
อะไรวะทำไม เลี้ยงบอล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่คิมเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่
ดีเลยไว้ก่อนดีเลยไว้
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กูดูเป็นสีเหลืองจริง
ใช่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 
คุณก็บอกอาจารย์ก็บอกเอาขาวครับก็กูมองเป็นเหลือง
ตรงนี้มันมืดไฟ
ไม่ไฟแล้วไฟพอ
ไฟมันส่องมาตรงนี้
ไอ้เหี้ยเหลืองเปรี้ยวเลยไอ้เหี้ยทีมหลองเปล่าวะ
เยี่ยม พี่ก๊อฟได้พี่ก๊อฟได้พี่ก๊อฟโอเค ไผ่ได้ไผ่ได้ไผ่ได้เยี่ยม แล้วบอลไผ่หน่อย
วันนี้ไม่เห็นเปายิงลูกมหัศจรรย์เลยว่ะนานแล้วนะใช่ป่ะ
เอาใหม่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 
ก็ออกมาดีนะ
ใครวิ่ง speed วะน่ะ
ขี่ก็ได้พี่
เยี่ยมเยี่ยม
ระวังหลัง
เยี่ยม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  อะไร
ยืนฝั่งหลังสบาย
ไม่ต้องกดจอย
กดลอง
มันกดลองให้แล้วไงถ้าเหลี่ยมคือถ้ายาวนิดนึงคือเสร็จหลังมาแล้ว
นี่ขนาดต่อยไปแล้วเนี่ย
นะ
พี่ปอนก็ได้
มึงไปปลุกมันเลยฮะจริงเลยเฮีย
เออเงียบเถอะ
ด่าเลย
ไม่ได้ตื่นเลย
เราก็ กลัวเจ็บกลัวอะไรเราก็ยิงแย่เข้าบอลเราไม่อยากเข้าแรง
โอ้ให้ลูกนี้
หลังด่าเลย
มันเหนื่อยไงว่าพอ ไม่เข้าไม่ถึงมันเหนื่อยเลย
แทงดิ
ครับครับ ไม่ต้องรีบ
เอาสองพี่ปิ๊ง
พอเราก็โดน
โอ้ย บอกแล้วยิงลูกแรกชิบหาย
แล้ว
เป็นที่รองเท้านี่
อ๋อเป็นรองเท้าเหรอ
เป็นที่รองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าเหรอ
เปลี่ยนรองเท้า
ไม่น่าเหรอ
เยี่ยมโปเยี่ยม
หลายลูกแล้วไม่ปั่นนักเองที
น้องแทนพี่เอาแรงมาดิ
ไปแคบแล้วเพิ่งจ่ายแต่ตรงนี้เลย
ตุ้มตุ้มหน่อยตุ้มตุ้มหน่อยแน่นๆหน่อยน้อง
ควรจะเข้าเยอะ เรา
พี่ดีพี่เนมไม่มากูต้องแบ็คซ้ายเลยเหรอเนี่ย
NDD เหรอ
ดีกับพี่เนมไม่มาอ่ะ
NDD
สนามไม่เข้า
ไปเออออกแล้ว
เฮ้ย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  มัน
เร็ว
เดี๋ยวมันจะไปชนเสาข้างหลังไง
ดูหนังไม่บอก
น่าจะลวดหนาม คิมไผ่ได้ไผ่ได้คิมเยี่ยม
เสื้อเรามองยากมากเลยแต่บางคืน
ก็ได้บอกว่าสีนี้มองยาก
ไม่น่าขึ้นมา
เฮ้ยให้หลัง
ต้องสีสว่างสว่างหน่อย
สว่างเอาพุทไปเลยนะ ไปตัดสีดำ
เอออย่าดำหนักเลย
กลางคืนนี่
ยี่สีเอาละ โอ้
อะไรนะ
บอลกระชับมิตรเอาอีกแล้วเหรอโอ้
ไม่เขาไม่ได้หัวร้อน
ทั้งชีวิตนี่กี่ใบแล้วเนี่ย
โอ้โห
ตลอดการค้าแข้ง ลงเล่นทั้งหมด 500 นัด
ถ้านับก็พอๆกับยายพี่เต้นกินอ่ะ
ใบเหลือง 2,225 ใบ
ผมยังไม่เคยโดนใบเหลืองเลย
ช่วงนี้เปล่า
คนนี้คว้าทุกแมตช์
คะแนนยังไม่
เล่นไม่ค่อยดี
นะต้องรอจังหวะจะหาลูกพิเศษยังไม่มีเลยช่วงหลังๆ โดนเพื่อนพลาดไม่ได้โดนเพื่อนด่าใช่ไหม
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องนานมาทีน้องนานมาที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนวันนี้ไม่โดนวันนี้ไม่ออกยาวออกใกล้อย่างเดียว โดนโจ๊กแค่ลูกอย่างเงี้ยแหละ
มันเผลอใช่ไหม
ไม่เผลอหรอกมาตกพื้น
ไม่พื้นตรงนั้นมันไม่เท่ากัน
ตัวมันเล็กเลย
ต้องเอาตัวบังเลย
ถ้ามัน180
ไม่เป็นไรโก้ดีแล้วก็
เท่าไหร่2-1อ่ะ
พื้นไม่เท่ากันล้มไปตรงนั้นมันมีเนินนี่สูง
ไอ้นำอยู่เนี่ยเรา
เรานำ2-1
ควรจะ2-2
กระเป๋านี้จะเปิดได้ลุ้นละ
อย่าโดนนำก็พอเดี๋ยวเต้นขึ้นไปยืนหน้า
ผมว่าเราเอาบอลนำดีกว่าพี่เต้นยืนหน้าเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่จะไม่
เพราะมันดิ
เป็นโมโหต้องขึ้นไปข้างใน
เราเล่นบอลสั้นเยอะไป
ไปเลยพี่ไผ่ไป
ไปออกแล้วออก
เดินแล้วมันชอบ
ก่อนแม่งเล่นบอลเรียกตีนใช่ป่ะ
โอ้
ก่อนแม่งเล่นชอบเล่นบอลเรียกตีน
ปิด
เยี่ยมคิม
สายพี่ก๊อฟแกวิ่งมาทันไหม แกวิ่งมาทันไหมไปอยู่กับคนนี้ไม่ได้วิ่ง
trail เขาไปคุม trail คุณป้า trail วิ่ง100 กิโล
ผูกบาเทล วิ่งเป็น100 กิโลเลยเหรอ
100 กิโล
โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
เช้าถึงเย็นไงลูกเพราะมันคือมันเหมือนกับไปเดิน
มากินข้าวไหม
เขามีกิน บ้าพวก
รับ เฮ้ยโก้โก้ ขาแตกพอดี
วิ่ง trail นี่เสียเงินค่าอุปกรณ์เยอะ
รับสามตัวรับสามตัวเลย
กรรมการเปลี่ยนตัวหน่อยครับ
คนคือทุกคนมีฐานะวิ่งอ่ะ แม่เรานี่จะไปวิ่ง เหมือนขี่จักรยานอะนะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอ๋อ
เมื่อกี้เกือบ เมื่อกี้มัน off อ่ะเมื่อกี้ไม่น่า off
ออฟไหม เจ้าบอกออฟ เดินเดินเดิน
เบียดก่อน
จับบอลด้วยกันดิจับบอลไว้ก่อนจับบอลไว้ก่อน ถึงไม่ให้เขาเองอะนะใช่ไหมรีบไปหน่อย
โป้กดสุด
คนเดียวคนเดียว
เร็วนะเร็วคิวปิดเลย
นี่ นี่
ไม่ใช่เด็กแล้วนะ
เอ้า
โดนบอลนะ ไม่ได้โดน
แย่งจากเท้าด้วย
บอลสมัครเล่น ดูไม่ได้โดนคนเลยนะ ไม่เข้าข้างหลังเลยนะ
ยกมาหน่อยจานเหนื่อยจานเบื่อแล้วอยากวิ่ง
งงีดว่ะ วิ่งแล้วหน้ามืด
ทำแรงเลย
โอ้
ตรงยาวได้ไม่ได้เป็นยาวขนาดเส้นเลยคิม
เอาเลย
ขนาดเส้น ขวา ยิงแม่งเลย
ยิงได้นะถ้ายิงดีๆนะ
ชิบะเป็นปัดนี่
เป็นเล็กเสาไหม
ต้องเล็งเสาขวาไปซ้ายเอง
ไม่ก็แบบงัดไปเลยนะ
สามคนอ่ะสามคนอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห ปล่อยครับปล่อยครับ ไม่มีเวีย
ยิงเถอะ ยิงเลย
เจ็บไหมอ่ะ
ยิงไปเถอะ ตาย เบาไป
เอาเกียร์120
เร็วคิม
เจ็บเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว
ขายแพงแล้ววะ
ทุ่มแล้วทุ่ม
อะไรกินไปละ
ถ้ากินตัวเบาก็90
กินใจเย็นกินใจเย็น
ยามีหมดเลย
หลังเข้า
หลังหลัง
ไม่ฟ้าไม่ฟ้า
แต่มึงต้องกินหลังข้าวเลยกินอะไรก็ได้ไม่ต้องกินข้าวได้หมด
ไม่มีใครคิมไม่มีใคร
ยิงหลังมา
เข้า
คิมหลังมาหลังมาแล้ว
โกไป เออ
ไปออกเลย
แต่ว่าเอาอยู่แล้ว
โกเล่น
หลังเข้านะ
หลังเข้าเฮ้ย
สวย
มีว่างมีว่าง
ดีเลย์ไว้ ไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเต็ม กดเลยใช่ไหม กดยัง กดเลยฮะ ดีเล็กเนี่ย จบยัง
เหลือครึ่งบาท